นะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ ป้อนะครับเนี่ย ทางบ้านไม้ยา ซึ่งเป๋นป้อนะครับ สลับประวงศ์ครับ เป๋นป้อของน้องไลหรือสิริพรนี่นะครับ คุณแม่ก็แม่ติ๋มนะครับ เชิญครับทุกท่านนะครับ เดินก็ท่านจำลองนะครับ ก็ต้องนะครับ ใจ๊ความใจ๋เย็นๆ เนาะ เพราะว่าจะกวาดเรียบเนาะ เป๋นภาพตี้เดิน เสร็จแล้วจะไปถ่ายไปทำเป๋นซีดีออกมาแล้วก็จะได้ผ่อกั๋นนะครับ น้องนะครับ จากอำเภอเถินทุกๆ ท่านนะฮะ ชุดต่อไปนะครับ รับเกียรติเรียนเชิญ กองสาธารณสุขของ และก็กองช่าง ตลอดจนถึงนะครับ ทุกคนทุกท่านอะไรครับ ตี้บ่ได้เอ่ยไปเมื่อกี้ตำแหน่งของท่านนะฮะ นะครับ เพราะว่าก่อนบรรยากาศอยู่ตรงนั้นมาเนาะ นะครับ จะแน่นหมดนะฮะ ทุกท่านนะครับ มีปัญหานะครับ ตี้จะลงกั๋นไป นะครับ ในชุดต่อไปนะครับ แม่บ้านเฮานะครับ แม่บ้านท่านเตรียมตั๋วไว้แล้วครับ สำหรับแม่บ้านนะครับ เชิญไปเพื่อเป๋นกรณาผลบุญกุศลเนี่ย ให้กับผู้กายยังนะครับ นะครับ นางสิริพรนี่นะครับ นางหรือนางสิริพรนะครับ ติดนี้นะครับ นี่ก็เอาไปถ่ายรูปกันนะครับ ต้อง ชุดต่อไปนะครับ อปพร นะครับ ท่านจะแต่งเครื่องแบบหรือบ่แต่งเครื่องแบบ สำหรับ อปพร ครับ เสร็จแล้วก็ทำงานต่อนะครับ เสิร์ฟน้ำต่อเน่อ ต้น ความแก้ไป เสียหายไปตามเดี๋ยวเขาหลอก ผ้าเหลืองร้อยไปห้าพยานไปใต้นรกนะฮะนี่แหละครับที่มานะครับเป็นตีต้นมาว่าการบวชถึงจะมีพระอานิสงส์นะฮะ ตอนนี้ครับก็แม่ถ้า ในการให้เราให้ครับนะครับ ที่ต่อไปครับเรียนเชิญพ่อมายาขอเรียนเชิญครับ เชิญ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ คุณชนิชานะครับบุตรนะครับ เทศบาลตำบลพญาไทยครับ สารนะครับทางบ้าน นะครับที่เป็นนายกนะครับ ว่าที่นะครับก็ ลำดับไปเรียนเชิญหลวงมีกับจันทาพงศ์นะครับบ้านหมู่10บ้านเมงราย เรียนพ่อเพียรนะครับ พ่อเพียรแก้วนวลนะครับท่านรองนายกนะครับเทศบาลตำบลไม้ยาเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ พระพาเบาทุกคนครับเป็นเชิญคุณการจนาพันธ์นะครับรองผู้จัดการธนาคารนะครับมาเดี๋ยวนี้นะครับในปัจจุบันตอนนี้นะครับลงสมัครเป็นรองนายกนะฮะ นะครับมหาใจดี นะครับของนายกสมาคมท้องถิ่น นี่ครับพระเกียรติชนชุดเอกผู้ราสันแดงนะครับ รักษาการแทนนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนะครับตำบลพญาเม็งรายนะครับขอเชิญครับ เขาก็พร้อมกันเป็นสี่ชุดเลยนะครับ เขาจะมีไตรเอกไตรรองนะครับนี่การนำเรียนตามความเข้าใจนะครับ พี่น้องทำกิจอาจจะไปหลายที่หลายแห่งมาเปิดมีไตรปิดไตรเปิดไตรเอกไตรรอง นะครับอันนี้เอาตัดไปหมดทุกอย่างนะครับมาเป็นชุดไปเลยครับไหนก็เพื่อเป็นพระกุศลผลบุญนะครับในส่วนบุญกุศลนี่ในปัจจุบันรอดแต่งตึงผู้รีวายชนจากไปนะครับก็คือนะครับนางสิริพรสิทธินะครับ พร้อมแล้วขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าสี่รูปนะครับได้หันน้ำประจำท่านพระคุณเจ้านะครับสมบูรณ์เพื่อจะได้นะครับอาคารมทางศาสนาอุทิศกุศลผลบุญนี้กับนางสิริพรต่อไปนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยาธรรมิโน อุปาชิตวานิโลสันติเตสังอุปสมโมสุโข
อายัญจะ
สโกทากีนาทินาสังฆมีสุปฏิทิตาทิการตังหิตายสถานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจาอา
ยังนิทัส
สิโตเปตานาภูชาจักตาอุลลาภารัญจภิกุนามานุปาทินังตุมิปุญญังปาสุตังอนาปกันติ วาตายังโกสลัง โอปันนังโหติโสมานัสสะหะสัญญาณสัมปยุตังโลปาลามานังวาสัตตาลามานังวา ลามานังวาลาสาลามานังวาโลตาปาลามานังวา ลามานังวายายังวาปานาลาปาตาสามิสามาเย โอเตอริเตโกโหติเยวาปานาตาสามิสามาเยอนิติอธิปติตาสมุปนาโลปิโนธัมมาอิเม กุศลาปัญจขันธารูปขันโธ ตาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตาตาตาตังโมรูปขันโธยะเกเจโลปมาติตานาปตาปัจจุปนา ตังวาตาหิตังวาโอลาริตังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายังมุเรวาสันติเทวาตาเทกตังอภิสัญโย อาภิสันติเทตวายังมุสเตโลปะกันโทเหตุปัจจโยอาลามานะปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระ สหตตปัจจโยอาจามัญญปัจ